สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอลิสาภูลพจน์มาศค่ะ วันนี้ดิฉันมาบันทึกเสียงธรรมอยู่ที่วัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งขณะนี้ดิฉันอยู่กับคุณรัตนมณี นราวงศ์นะคะ หรือคุณบุ๋มซึ่งเป็นผู้ฝึกวิชามโนสัมผัสนะคะ วันนี้คุณบุ๋มจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณบุ๋มช่วยแนะนำตัวนิดนึงเป็นใครมาจากไหนคะ แล้วก็
ค่ะ
ช่วยแชร์ประสบการณ์ก่อนฝึกหลังฝึกวิชามโนสัมผัสด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ ชื่อรัตนมณี นราวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อบุปีนี้อายุ 43 ปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนฝึก คุณบุ๋มเป็นยังไงบ้างคะ แล้วมาเจอวิชามโนสัมผัสได้ยังไงคะ
ค่ะ ก่อนที่จะฝึกจิตสู่จิตเนี่ย บุ๋มยังไม่เคยนี่เลยค่ะ ไม่รู้จักคำว่าปฏิบัติธรรม ตั้งแต่เด็กก็เหมือนกับว่า พ่อแม่หรือก็บรรพบุรุษเขาก็พาปฏิบัติ พาทำบุญใส่บาตรสวดมนต์ไหว้พระปกตินะคะ
อืม ค่ะ
จ้ะ จนแบบเข้าสู่วัยรุ่นก็เข้ากรุงเทพนะคะ
ค่ะ
เข้ากรุงเทพแล้วก็มีปัญหาเรื่องความรัก
ค่ะ
เรื่องครอบครัวเนาะ
อืม
ก็เลยเกิดความทุกข์
อืม
จ้ะ เกิดความทุกข์มากๆเลยก็ไม่รู้ว่าจะหาทางไหนออกจากทุกข์รู้ว่าการปฏิบัติธรรมคืออะไรแบบไหนจ้ะ
ค่ะ
จะมีวันหนึ่งมี เพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะคะที่บริษัทแห่งหนึ่ง
ค่ะ อืม
เขาแนะนำไปเขาชวนไปบอกว่าไปวัดกันไหมบุ๋ม
อืม
ที่นั่นเขาจะมีปฏิบัติธรรมมีถือศีลแปด
จ้ะ อืม
เดินจงกรม บุ๋มก็เลยเอ๊ะปฏิบัติธรรมคืออะไรใส่ชุดขาวด้วยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
บุ๋มก็เลยสนใจบุ๋มก็เลยไปด้วยเขาก็เลยพาไปที่วัดก็ จะมีการ แบบปฏิบัติถือศีลแปดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บุ๋มก็โอ้ชอบจังเลยเนาะมีแบบนี้ด้วยเหรอแล้วก็มีวิธีการแผ่เมตตาด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่การแผ่เมตตาที่นั่นอ่ะก็จะเป็นแบบปกติที่เราเคยแผ่กันเนาะ
ค่ะ
แต่การทำสมาธิครูบาอาจารย์ก็จะคอยแนะนำ
อืม
แล้วก็เทศ
อืม
แล้วก็ฟัง ช่วงที่นั่งแรกๆก็จะรู้สึกว่าไม่มีสมาธินะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความทุกข์ที่มันอยู่ในใจเนาะที่ผิดหวังนะมันก็จะแบบคิดอะไรฟุ้งซ่านไปทั่วเลยแต่ไปหลายๆครั้งไปหลายๆครั้งจิตเราก็เริ่มมีสมาธิขึ้น
อืม ค่ะ
ก็เหมือนกับมองเห็นจิตกับกายมันแยกกันด้วยอะค่ะ
อืม
ก็จิตจะมองเห็นกายนั่งอยู่เหมือนเป็นผู้รู้คอยดูเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเกิดสภาวะนี้ขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นหลายครั้ง
ค่ะ
จ้ะ
แล้วมาเจอวิชามโนสัมผัสได้ยังไงคะ
ก็ช่วงที่บุ๋ม เหมือนกับเราไปเรียนนวดแผนไทยเนาะ
อา
ปีนั้นน้ำท่วมปี54นวนครนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
บุ๋มก็เลยเหมือนโดนพักงานไป2 เดือนเนาะ
อืมค่ะ
เหมือนกับอาชีพนี้มันไม่มั่นคงจะทำงานบริษัททำงานโรงงานอะเนาะ
ค่ะ
บุ๋มก็เลยไปเรียนนวดแผนไทยหลังน้ำลดนะคะที่อยุธยาจ้ะ
ค่ะ อืม
พอเรียนเสร็จเราก็ลาออกแล้วไปอยู่ต่างจังหวัดที่บ้านนะคะ
ค่ะ
พอไปเนาะ เราก็มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมเนาะมีปฏิบัติธรรมที่ไหนบุ๋มก็ไปหมด
ค่ะ
ปฏิวัติกรรมที่ไหนบุ๋มชอบไงคะ
ค่ะ
เขาให้ทำอะไรทำหมดเลยชอบมาก
ค่ะ
แล้วพอดีครูบาอาจารย์บอกว่า ก็มีเหมือนกับของประวัติพระพุทธเจ้าเนาะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติพระพุทธเจ้า
ค่ะ
มีคนให้มานะคะผมก็มาเปิดศึกษา
ค่ะ อืม
แล้วก็เปิดร้านนวดด้วยช่วงนั้นแถวบุรีรัมย์อะค่ะไปเปิดร้านนวด
ค่ะอืม
แล้วก็โอ้เข้าถึงธรรมเนาะแบบชอบมากเลยประวัติท่านที่ท่านแบบว่าสละราชบัลลังก์ออกบวชอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หาหนทางพ้นทุกข์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ร้องไห้อยู่คนเดียวแบบปิติมากร้องไห้แบบพระพุทธเจ้าท่านยอมสละทุกอย่างเราทำไมไม่สละร้านนวดอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
<laughs> ก็เลยแบบบอกเพื่อนว่าฉันไม่นวดแล้วนะฉันจะไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เพื่อนก็เลยบอกอ้าวเธอทำไปก่อนนะ <laughs> พอสักพักบุ๋มไปบวชบุ๋มก็ไม่สึกสักทีเนาะแล้วก็ขอครูบาอาจารย์บอกว่าขอบวชชีได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
พระอาจารย์ไปบวชที่ขอนแก่นนะคะพระอาจารย์บอกว่า
อืม
แน่ใจเหรอว่าจะบวชจะโกนหัวจริงๆเหรอผมบอกว่าผมมั่นใจท่านก็ให้
อืม
แบบว่าถือศีลแปดเนาะแต่โกนหัวนะคะ ผมก็ปฏิบัติแล้วก็ครูบาอาจารย์บอกว่าที่ท่านเป็นลูกศิษย์เขาดินหนองแสงอะค่ะ
ค่ะ
ก็ปฏิบัติหลายที่เนาะ
อืม
ท่านบอกว่าแม่ชีบวชชีทั้งทีก็ต้องเรียนอภิธรรมนะต้องมีความรู้นะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่บวชเฉยๆ
อืม
บุ๋มก็เลยอ่ะเรียนอภิธรรมคืออะไรเหรอคะพระอาจารย์
อืม
ท่านก็เลยส่งตัวบุ๋มไปที่จันทบุรีนะคะ
ค่ะ
จันทบุรีที่นั่นไปเจอมัดมัดก็บวชชีด้วยกัน
อ๋อค่ะ
มัดมันที่ลาคุณาเกลือค่ะ
ค่ะ
มัดก็บวชบุ๋มก็บวชแล้วก็รู้จักกันแล้วบุ๋มก็บวชอยู่ที่นั่นปีหนึ่งแล้วก็เรียนอภิธรรมด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อภิธรรม7คัมภีร์นะคะ
อืม
ก็พอดีพ่อแม่มัดเขาป่วยเขาก็ลาสึกไป
ค่ะ
ส่วนบุ๋มแม่ก็ป่วยเหมือนกัน <laughs> ผมก็อยู่ได้ปีเดียวแล้วก็บวชเรียนเนาะก็กลับไปอยู่บ้านไปดูแลแม่แต่ช่วงที่ไปยังไม่ได้ลาเลยค่ะเป็นแม่ชีไป
อา ค่ะ อืม เออค่ะ
เลยรู้สึกมันลำบากนะเป็นแม่ชีดูแลแม่เนี่ย
อื มค่ะ
แล้วต้องนวดอะไรแม่ตกบันไดนะคะเดินไม่ได้เนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
จนแม่ดีขึ้นผมเลยบอกว่าผมต้องสึกแล้วมั้งเพราะว่าเป็นแม่ชีไม่สะดวกเลย
อืม ค่ะ
ก็เลยไปขอพระอาจารย์ที่บ้านสึกให้
ค่ะ
แล้วกลับมาหามัดพอแม่ดีขึ้นนะคะกลับมาหามัดที่ระยองเพราะผมไม่รู้จักคนที่ระยองเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
ก็เลยมาหามัดว่าหางานให้ฉันทำหน่อย
อืม
ฉันก็อยากจะนวดอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะแล้วมาเจอวิชามโนสัมผัสได้ยังไงคะ
นะคะ เจอมัดแนะนำมาค่ะแล้วก็
อ๋อ
ผมช่วงออกพรรษาปี57เนาะ
ค่ะ
ตุลาคมอะค่ะ
อืม
มัดบอกว่าบุ๋มวันนี้ออกพรรษาวันแรกนะหลังออกพรรษาน่ะฉันจะชวนเธอไปบ้านพี่พีรวัตรนะ
อืม
คณะ เป็นการฝึกธรรมะแบบฆราวาส
ค่ะ
โดยมีคณะท่านอาจารย์เบิ้มอาจารย์อรงค์พี่เอพี่ทวีศักดิ์อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้ะเขาจะมาที่บ้านพี่พีรวัตรผมก็เลยเอ๊ะ
ตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะตรงนั้นค่ะ
ใช่ค่ะปีพ.ศ. 2557นะคะ
ค่ะ
เดือนกลางเดือนตุลาคมเนาะ
ค่ะค่ะฝึกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
บุ๋ม จ้าพอบุ๋มไปก็บุ๋มก็ไม่รู้จักเนาะว่าเอ๊ะ
อืม
คนฝึกมี 4-5 คนเอง
อืม
และท่านก็แนะนำองค์ธรรม วิธีการฝึกแล้วก็มีเทียนให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมไม่สามารถที่จะกระทบคลื่นได้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ท่านอาจารย์เบิ้มก็เลยบอกว่าส่งมือมาสิ
อืม
ช่วงนั้นผมแบบไปศึกใหม่ๆผมจะแบบสั้นๆนะคะ
ค่ะ
ผมยังไม่ยาวเท่าไหร่
อืม
ก็เหมือนผู้ชายเนาะเหมือนทอมแล้วก็ <laughs> ใส่แว่นตาใหญ่เลย
อาค่ะ ค่ะ
ถ้าอาจารย์บอกว่าเอาส่งมือมาเดี๋ยวพระอาจารย์เบิ้มบอกว่าส่งมือมาแล้วก็ส่งพลังให้
ค่ะ
แล้วก็ให้บุ๋มน้อมปู่โตใหม่น้อมปู่ใหญ่ใหม่อีกครั้งบุ๋มก็เลยถึงบอกท่านอาจารย์ว่าบุ๋มสัมผัสบารมีได้แล้วค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อืม
แต่บางมากเลย <laughs> บางเบา
ค่ะ
แล้วช่วงที่ฝึกอ่ะบุ๋มก็เหมือนกับ ไปสองครั้งอะครั้งที่สองพวกพี่พีรวัตรพี่อเนกพี่พานอะไรเนี่ยเขาลงเทียนกัน
ค่ะ
จ้ะบุ๋มก็มัดไปเป็นกำลังใจเนาะครั้งที่สองอาจารย์เบิ้มก็มาอีก
อืม ค่ะ
พอสองครั้งนี้แล้วเราก็แบบโอ้ชอบจังเลยองค์วิชานี้เนาะมีแบบนี้ด้วยติดเต้นมาก
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วบุ๋มก็ยังแบบไปทำเองที่บ้านเนาะเพราะไม่ค่อยได้เจอครูบาอาจารย์
ค่ะ
จนแบบบุ๋มอะไปอยู่กรุงเทพอีกแล้วอะ
อืมๆ
ทิ้งห่างไปตั้งปีหนึ่งเลยนะคะแต่ก็ทำคนเดียวอยู่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ครูบาอาจารย์ก็จะมีห้องแบบแผ่เมตตา
อืม
เป็นกลุ่มเนาะบุ๋มก็อยู่ในห้อง
ค่ะ อืม
ก็ไปขายกาแฟโบราณบุ๋มกาแฟโบราณอะไรอย่างเงี้ยไป
ค่ะ
แต่ก็น้อมอยู่น้อมปู่โตอะไรอยู่น้อมแบบงูงูปลาปลาค่ะเหมือนนกแก้วนกขุนทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ได้มั่งไม่ได้มั่งเนาะ
ค่ะ
หลักสูตรสองยังไม่ได้ฝึกกับเขาเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ผ่านไปจนปี 2558บุ๋มก็กลับมาระยองอีกครั้ง
ค่ะ
<laughs> พี่พีรวัตรบอกว่าเนี่ยบุ๋มไปไม่ถึงไหนกับเขาเลยก็ฝึกหลักสูตรสองแล้วก็พยายามโทรแบบคอยแนะนำอยู่เบื้องหลังเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นรุ่นพี่เนาะแนะนำบอกว่าเธอต้องแบบปฏิบัติเยอะๆนะจะได้ฝึกหลักสูตรสองกับเขา
อืม
แล้วก็ช่วงประมาณปี58ก็มีงานที่ท่านบ้านท่านอาจารย์เบิ้มอะค่ะ
ค่ะ
ที่จัดเสวนาธรรมมีลงบารมีพระอะไรกันอะ
ค่ะ ค่ะ
มีท่านอาจารย์ใหญ่มาด้วยวลินโทนะคะหนูก็เลยไปร่วมด้วยแต่ไม่รู้จักใครเลยรู้จักแต่พี่พีรวัตร
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
พี่ <laughs> พีรวัตรกับหลวงอามั้งไปตอนนั้นหลวงอาปิยะ
ค่ะ
ก็เลยไปแล้วก็กลับมาปฏิบัติของตัวเองก็เหมือนจะมีจุดฝึกแถวแถวทางบิ๊กบางพีใหญ่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแต่ผมไม่ได้ไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
จ้า
แล้ววิชามโนสัมผัสนี้สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันคุณบุ๋มได้ไงคะ
ใช้ได้ค่ะใช้ได้เยอะมากเลย
ค่ะ ใช้ยังไงอะคะ
ก็แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่ผมจะปฏิบัติเนาะ
ค่ะ
ผมอะอารมณ์ร้อน
อืม
แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองดื้อรั้น
อืม อืม
ขนาดฝึกแล้วก็ยังดื้อรั้นอยู่ยังไม่เชื่อฟัง
ค่ะ อืม
รุ่นพี่ก็แนะนำก็ยังแบบ ฉันคิดว่าฉันถูกนะ
อืม
ไม่เชื่อฟังดื้อไง
ค่ะ
ครูบาอาจารย์เลยบอกว่า ถ้าดื้อแบบนี้ก็ต้องให้รุ่นพี่เขาจัดการ <laughs> แบบว่า
อืม
ให้รุ่นพี่ที่ใกล้ชิดจัดการเองเพราะว่าเขาไม่ค่อยฟังก็ดื้อ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ผมเองก็พยายามที่จะปฏิบัติแต่ว่ามันเหมือนนกแก้วนกขุนทองค่ะ
ค่ะ
จนเราปฏิบัติไปเรื่อยๆถี่ซ้ำสม่ำเสมอแบบครูบาอาจารย์บอก
ค่ะ
มันก็ค่อยๆลดละกิเลส ในจิตเราที่มันแบบใครพูดอะไรก็ไม่พอใจก็โกรธอย่างเงี้ยนะคะ
อืมแล้วปัจจุบันนี้ยังโกรธอยู่ไหมคะปัจจุบันนี้อ๋อ
โกรธโมโห โกรธน้อยลงแล้ววางได้เยอะขึ้นแล้วใครพูดอะไรก็เหมือนกับมันเฉยๆแล้วก็เหมือนกับเราก็มีเมตตาให้เขาด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะคุณบุ๋ม
ก็เปลี่ยนภพภูมิ
แนวในการฝึกของคุณบุ๋มทุกวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอนเนี่ย คุณบุ๋มฝึกยังไงอะคะ
ตั้งแต่เช้าถึงเข้านอนก็
หมายถึงตื่นเช้าขึ้นมาคุณบุ๋มทำยังไงกับวิชาที่เรามาเรียนเนี่ย
อ๋อจ้า ตื่นเช้ามาก็จะทำแบบว่าเหมือนกับเราอ่ะ จะตั้งจิตอธิษฐานก่อนค่ะ
ค่ะ
ขอน้อมเข้าถึงบารมีหลวงปู่ใหญ่ปู่โตหรือว่าบารมีพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
น้อมนำบารมีท่านเชื่อมจิตเชื่อมฌานกับท่าน
อืม
เข้าสู่จิตของข้าพเจ้าโดยตรงและเก็บสะสมในจิตตลอดเวลาทุกขณะจิตค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้อม
อืม
บารมีท่านแบบเวียนน้อมทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ
น้อมเก็บสะสมนะคะ
ค่ะ
เมื่อมีเหตุวาระที่ดวงจิตเขามาขอหรือว่าคนรอบตัวเราเจ็บป่วยไม่สบายองค์วิชานี้สามารถนำมาช่วยได้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ
หรือดวงจิตต่างมิติที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางเทวดาเทพพรหมท่านก็จะมาแบบอนุโมทนาบุญแล้วเราก็จะเห็นท่านบอกว่า
อื ม ค่ะ
ขอบุญบารมีด้วยได้ไหมวันนี้เราก็แผ่ให้ท่าน
อืม ค่ะ
ด้วยองค์วิชามโนสัมผัสค่ะ
ค่ะ
ช่วยได้จริงสัมผัสได้จริงกระทบได้จริงค่ะ
ค่ะอยากจะเชิญชวนผู้ที่อยากมาฝึกวิชานี้คุณบุ๋มลองเชิญชวนสิคะว่าคนทำยังไงคนมาฝึกไหมมีประโยชน์ยังไงลองเชิญชวนนะคะ
จ้ะ ค่ะก็กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านนะคะที่อยากจะมาฝึกองค์วิชามโนสัมผัสนะคะ
ค่ะ
เป็นองค์วิชาที่ดีมากฝึกง่าย
ค่ะ
เร็วรัดชัดตรงแล้วก็เข้าถึงจิตเข้าถึงธรรมฝึกที่จิตสำเร็จที่จิตจบที่จิตค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณบุ๋มนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ